ทุกคน วันนี้เราสองคนมาที่ใจกลางเมืองโอซาก้านะฮะ มาถึงหอคอยซีเซนทารุ ซึ่งถือว่าเป็นจุดไฮไลท์แห่งหนึ่งของโอซาก้านะครับ หอคอยนี้สูง ประมาณ 140 เมตรนะฮะ เคยสร้างครั้งหนึ่งเมื่อ 1913 นะฮะ แล้วก็มาสร้างอีกที 1943 เพราะถูกทำลายไป นะครับ หอคอยนี้ได้รับการ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของ ญี่ปุ่นนะฮะ มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาชมมากนะฮะ เพราะว่าในหอคอยนี่มี นิทรรศการที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นบันทึกไว้ นอกจากนี้นะฮะ ในหอคอยนี้ก็ยังมีจุดชมวิว มี tower slider นะครับ หอคอยนี้ได้มีการปรับปรุงมาตลอดนะฮะ จนกระทั่ง มีผู้ชมเนี่ย ถ้ามองไปไกลๆจะเห็นเข้าคิว ซื้อตั๋วกันเนี่ยเป็นจำนวนมากเลย นะฮะ คิวยาว หลายร้อยเมตร นางแบบของเราก็เดินชม บรรยากาศเรื่อยๆนะฮะ หอคอยนี้อยู่ ใกล้ๆกับตลาดซีเซนซากุนะฮะ ซึ่งเป็นตลาดที่ สวยมีของขายเยอะนะครับ
买那个止痒的药膏出来。
นี่ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวมายืนรอเพื่อจะซื้อตั๋ว แล้วรอบๆนี่ นะฮะ ก็จะเป็นบรรยากาศ ของ ร้านค้ารอบๆหอคอย นะฮะ อันนี้เราอยู่ตรงใต้หอคอย นะครับ นางแบบเราก็ยังยืน ดูว่าจะไปดีหรือไม่ไปดี เพราะถ้ายาวมากนี่เราจะเสียเวลาเยอะกับการที่มาเที่ยวเนื่องจากว่าเรา มีเวลาจำกัด แต่เราก็ได้มาสัมผัสตรง จุด สำคัญของโอซาก้านะ เพราะใครขึ้นไปบนยอดหอคอยเนี่ยก็จะเห็น เมืองโอซาก้าทั้งเมืองนะฮะ เมืองแล้วก็จะมีบางห้องก็จะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีความเชื่อว่าถ้าใครเข้าไปในห้องนั้นได้ไปแตะ องค์เทพที่ ประดิษฐานอยู่ห้องนั้นเนี่ยก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง ในด้านเศรษฐกิจ นะครับ อันนี้เราก็ให้เห็น นะฮะ โอ้ มีบันจิ้งบัมด้วยนะฮะ มีนักท่องเที่ยวกระโดดมา เดี๋ยวลองดูนะฮะลองดู นะฮะ พวกนั้นคือพวกที่ท้าทายความสูง นะฮะ ก็ แล้วแต่คนชอบนะฮะบางคนก็ชอบความเสียวความสูงก็กระโดดลงมา เขามีสไลเดอร์ ขึ้นไป140 เมตรเนี่ยสามารถลงมาถึงพื้นดินเนี่ย ได้ไม่เกิน10 วินาทีแต่เสียเงินค่าเข้านะฮะ หอคอยนี้ก็เสียเงินค่าเข้านะฮะประมาณ900 เยนสำหรับผู้ใหญ่ นะคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก250 บาท นะฮะแต่สำคัญคือตอนที่จะเข้าไปเนี่ยนะฮะคิวยาวมาก เรายังไม่รู้ว่าจะได้เข้าไปไหม ก็ให้ชมบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับ
ข้างล่างจะไหม้มากกว่า
ครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้สำหรับเมืองโอซาก้าอีกที่หนึ่งนะครับสวัสดีครับ